สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอสิชลมาพักที่ บรรเจิด อะไรล่ะ บรรเจิดวิลล่า ที่อำเภอสิชลผมมา กำลังจะเดินไปร้านกาแฟถึงฝนมันตก พอดีก็ไอ้หลมที่ รีสอร์ทก็ไอ้หลมมา เดินไปร้านกาแฟ ยังไม่ได้เช็คอินเช็คอินบ่ายสอง เดี๋ยวเราเวลาเช็คอินไปนั่งกินกาแฟ สักแป๊บหนึ่งพอดีฝนตก ผมมาแดดเปรียงมาถึงนี้ฝนตกกัน ถึงแล้วร้านกาแฟ นี่ บรรเจิด นี่ครับร้านกาแฟโอ้โห ดูครึ้มฝน ตอนผมมาแดดเปรียงผมมาถึงฝนตกทันที ก็สั่ง อเมริกาโน่นะครับมากินอยู่ที่นี่ครับรีสอร์ทบรรยากาศภายในผมยังไม่ได้เข้าที่พักนะแต่ว่าที่พักก็ กำลังก่อสร้างอยู่เลยนะบางส่วนเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยด้านหน้าของผมตรงนู้นก็เป็นทะเล ผมปักฝั่งนัวครับฝั่งด้านหน้านัว ก็จองไว้หลายวันแล้วแหละก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวแถวสิชลนะโอเคนี่ครับบรรยากาศกำลังก่อสร้างอยู่ตรงนู้นเป็น น่าจะเป็นออฟฟิศนะครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวผมจะ เดินไป ริมทะเลกัน นะ เดินไปริมทะเลกัน ก็จะมีภาพวาดนะให้เราได้ถ่ายรูปคู่กันนี่บรรยากาศ มันแนวคล้ายๆญี่ปุ่นนะ นี่บรรยากาศสวยงาม โอ้โห นี่ครับมีจุดถ่ายรูปเยอะเลย นี่ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวเราเดินไปริมเลกัน โอ้ บรรเจิดวิลล่าบีชครับนี่ โอ้ ลมค่อนข้างแรงครับเดี๋ยวเราเดินไปริมเลกัน โอ้บรรยากาศดีมากเลยโอ้โหมีจุดถ่ายรูปด้วย นี่โอ้โห สวยไหมครับ นี่คือห้องพักนะ นี่คือห้องพัก ก็สวยอยู่ นี่มีจุดถ่ายรูปด้วย โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย สวยมากสวยมาก สวยมากดูจ้ะ ดูห้องพักนะ ดูห้องพัก โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย ใครมาเที่ยวสิชลนะครับมาพักได้บรรเจิด วิลล่าบีช ลมค่อนข้างแรงนะแต่ว่าน้ำทะเลแรงมาก น่าจะไม่เหมาะกับการลงเล่น นี่ โอ้ลมแรงลมแรง ลมแรงมาก สวยมากสวยมาก ที่พักสวยมาก นี่ผมยังรอเวลาเช็คอินอยู่นี่ เช็คอินได้บ่าย 2แต่ว่านี่มันบ่ายโมงวะอยู่เลยผมก็เลย มาเดินเล่นชิวๆชมบรรยากาศริมทะเลแล้วก็ห้องพักสวยๆมันมีที่นั่งด้วย สวยมาก อ๋อต้นมะพร้าวครับต้นมะพร้าว สวยมากสวยมาก ส่วนนี้เป็นโซนห้องพักริมทะเลนะครับเดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องพักแต่ว่าบางส่วนก็ยังทำอยู่ยังไม่เสร็จ โอเคตอนนี้ผมเข้ามา เช็คอินเสร็จแล้วเข้ามาในห้องพักแล้วเพราะอะไรบรรยากาศในห้องพักก็ กับ ติดแอร์แล้วก็มีเนี่ย เตียงนอนสองเตียงอันนี้เปล่าผมเอง นี่ครับบรรยากาศภายในห้องพักก็ นอนได้อยู่นะไม่ถึงกับ กว้างมากแล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำ นี่ก็มีตู้ กระจก คือห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นจากโครกครับตัวไปก็มี ฟอกบัวมี ก็ จะมีจุดใต้รูปนี่เยอะมากนี่หนังไทยพี่ นี่ จุดใต้รูปพี่ แต่ว่าลมแรงมาก ลมแรงคลื่นแรง นี่ครับที่หนังปักที่หนัง กินอาหารที่หนังกินข้าว บรรยากาศดีมาก โอ้ โซนตรงนี้อยู่ติดทะเลนะ แต่ว่าส่วนที่ผมปักนั้นจะอยู่ด้านในนู้น ด้านในที่ผมเดินออกมา ตรงนี้ก็มีเต็นท์โดมด้วย ก็มีจุดใต้รูป มีศาลา ที่เรามาเดินเล่นได้ไหมเลยเดี๋ยวนี้ อากาศดีมาก โอ้โหคลื่นแรงมาก คลื่นนี่แรงลงเล่นน้ำไม่ได้ เนี่ย โอ้ ครับ โอ้แรงคลื่นนะ อะ โอ้บรรยากาศดีมาก ดู ด้านล่างผม คือแรงมาก ตรงนู้นไม่รู้เป็นเกาะอะไรนะ นี่ คือโดม นะโดมอยู่ติดทะเล นี่ นอนฟังเสียงคลื่น นอน เล่ทะเลได้นะโดมนี้นะ นี่โดม ตื่นขึ้นมาก็ เห็นทะเลเลยนี่ครับ โอ้สวยมาก มีชิงช้าให้หนังด้วย นี่ อู้มีอ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำส่วนตัว อาบปลัง เลยน้ำเล่ปลัง โอ้ คืน ที่พักสวยมาก นี่มีเส้า อะไรแหละก็เรียกไปโต้กันผม ไว้ใต้รูป โอเคครับ วันนี้มาพักผ่อนที่สิชล ที่พักสวยมากเลยบรรเจิดวิลล่า เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย